จังหวะบีบหัวใจ จุกในอก ดาเรีย เชฟรุก ผู้เป็นภรรยาอาลัย อ๋อม ผู้เป็นสามีสุดที่รัก ใครเห็นเป็นต้องร้องไห้ตาม ส่งดาวกลับฟ้า ส่งเทวดากลับสวรรค์ เป็นที่เรียบร้อย เหลือไว้แต่ความทรงจำที่งดงาม สำหรับพระเอกหนุ่มขวัญใจมหาชนชาวไทย อ๋อม อรรคพันธ์ พระเอกในดวงใจที่ต่างคนต่างพูดถึง เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนๆ ทีมงานและแฟนคลับ สำหรับการจากไปก็สร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับผู้คนเป็นจำนวนมาก อีกหนึ่งคนที่หลายคนสงสารจับใจมากที่สุด คือดาเรีย เชฟรุก ผู้เป็นภรรยา เธอนั้นมีแววตาที่เศร้าตลอดเวลา ร้องไห้ตลอดแสดงให้เห็นถึงความรักความผูกพันที่ทั้งคู่มีต่อกัน ตลอดระยะเวลา สี่ ปี โดยความรักเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่อยมา จนอ๋อมป่วยหนักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาเรียก็เคียงข้างอยู่ไม่ห่าง และเป็นที่ปวดใจและจุกในอกใครหลายคนเป็นอย่างมาก ก็คือทั้งคู่อ๋อมและดาเรีย มีแพลนที่แต่งงานกันในปีหน้าวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ทว่าอ๋อมก็มาด่วนจากไปเสียก่อน